ากเลยมิวมึงถ้ามึงอยากฟังของไอ้นนท์นะแต่ไอ้นนท์ไม่ค่อยอยากฟังเรื่องแบบนี้ก็เลยไม่
เล่นไงกดมืออย่างเดียว
ผมอยาก
ก็เลย
อะไรอ่ะ
เลย
เลยไปซะ
ใช่เหรอนนท์ไม่อยากฟังเหรอ
อ้าวทำไมมันไม่เริ่มไม่อยู่วะ
ใช่
เพิ่มสีสัน
แป๊บแป๊บ
ไอ้นนท์มันจะเฉยๆเรื่องแบบนี้ประมาณแบบก็รู้ถ้าเข้าหูก็รู้ก็ได้แต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรประมาณเนี้ย
เพิ่มสีสัน
มั้งไอ้นนท์น่ะนะ
อือฮึ ใครยิงวะเฮ้ย แป๊บนึง
อ้าวไปกูยิงกาดจังวะ นนท์มีคนยิงมึงอยู่นนท์ อ๋อเอา
แป๊บแป๊บนึง
นนท์ลงหลุมไปนนท์ลงหลุมไปมาริโอนนท์
แน่ใจ
หายโผล่อีกรูโผล่อีกรู เอวเอาเลยเอาเลย
ไม่ ส่งมาแล้ว มาดูได้เลย
ส่งอะไร
แล้วเขาเข้าไปดูนะ
ลิงก์ไลฟ์ YouTube มาแล้ว
ทำไม
ได้ละหาผู้ติดตาม
ลงหลุมนนท์ลงหลุม <laughs> ในเวลาหาผู้ติดตาม
แน่ใจแล้ว ไม่ใจแล้วมี
เออ มีฮิบานะอยู่ข้างล่างเอ้ยใครโทรมาหากู
นอนออกได้เลยไม่เป็นไรเขาจะ
ฮัลโหล
ไอ้เชย ไม่บอกกับมิว
Friendly, last operator standing.
โธ่โธ่เดี๋ยวใครทีมวะเนี่ยเขา
เออมึงต้องใช้เกมสมาธิสูงในการฟังอ่ะโอเค
ไม่เป็นไรพี่เรียมันเพราะต่อ
เพราะที่ถึงไม่ยอมหยุดร้องใช่ไหม
Bomb defuser in place.
<laughs>
เอ้ยพี่เรียมดูดูดู โอ้โหโอ้โห
Op 4, last stop standing.
โอ้โหโคตรแม่น
โอ้ยอดเยี่ยมเวนเดตต้า
เอา เออเวนเดต้าโคตรโหดเลย shotgun
Located the defuser.
อยากอวดเรื่องเรียนจังเลยพี่ผมอยากอวดเรื่องเรียนจังเลยอะ
Destroy it.
มัน shotgun ล้านเมตรชัดๆโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อยากอวดเรื่องเรียน
โอ้โหโคตรเก่ง ปวดมาเลย
ไม่มี
โอ้ดูแม่งยาวเลย
นั่นแหละ ทำไมย่อรัวจังเลย
ไม่กดโอไง ไม่มีปุ่มโอให้กดละ
ไม่ได้เล่นแรงนะนนท์
อ๋อไม่ใช่แรงเหรอจริงจังทำไมวะเนี่ย
ไม่ใช่
Defuser has been disabled.
ไม่มีเงี้ยละ
Mission successful.
อ๋อเพื่อนมึงมาอย่างนนท์
ไม่มาเลย
อ๋อคนจีนนี่หว่า อ๋อย
เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนผู้หญิงมึงมาน้องกูพูดอะไรไม่ได้ถ้างั้นเออ
ไม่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 เอา
เอาเอา ออกดิสไปแล้ว <laughs> ออกดิสไปแล้วหนีไปเลย
เอา
ไม่มาแล้วพี่ออกไปแล้ว
เออไม่เป็นไรถ้างั้นเมื่อเพื่อนมึงไม่อยู่แล้วโอเค
ถ้ามาแล้วเดี๋ยวผมบอก
งั้นก็
พูดเลย
คุยได้ตามปกติ
อืม
ถ้ามาเดี๋ยวผมบอกถ้ามานะ มันทำหน้าปกไลฟ์ตอนไลฟ์ยังไงวะหน้าปกผมแม่งเป็นหน้าปกไอ้นี่ตลอดเลยหน้าปกช่องตอนเปิดไลฟ์
ก็
นอน
เข้าไปตั้งแต่แรกไง
นั่งยังไงอะ
ก่อนที่จะเริ่มไลฟ์มันมีให้เพิ่มไม่ใช่เหรอก่อนที่จะเริ่มอ่ะไม่รู้อ่ะ
คนไม่
มันเพิ่มได้
แต่ในเพลงห้าไม่รู้ทำไม่ได้
งอ
มันเปลี่ยนได้แค่ชื่อ
หมายถึงท่านไลฟ์นั้นอ่ะ ไม่หมายถึงต้องไปทำในแบบเวลาเราจะไลฟ์อ่ะ
ในคอมเหรอ
ถ้าปกตินะ เออ
Secure the area.
ไอ้ลุงกลางๆเอ้ย
ตื่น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 
ไม่รู้อะไรแล้วต้องมีคนดูบ้างแหละ
ลุงกังๆต้องมีคนรู้บ้างแหละ
เออ
นอน
ต้องมีสักคนละกูดูตัวเอง
คนไม่งอ
นี่ไงมีคนดูละดูตัวเอง
ไม่ได้พอ ดอกเหลือเกิ
Op 4 located a bomb.
น
Protect it.
น
Be advised, Op 4 has found a bomb.
ว้าวจนเพลิน อะไรต่อดีอะ
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับนี่
อะไรครับเนี่ย
ว่า นนท์เขาไม่ได้อยากฟัง
ทำไมเขาแม่นขึ้นขนาดนี้วะมิว
10 seconds left.
แล้วเขายิ
แต่ก่อนกูเคยพูดฮะ
งโดนทุกงัดเลยนะเว้ย ตอนนี้เขาก็ยิงโดนทุกงัดเหมือนเดิม
5 seconds and counting.
เออ
อ่ะพูดทำไม
ไม่รู้
แต่ก่อนกูเคยพูด คำว่าว้าวปะ
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
เมียมึงพูดแล้วเนี่ย
ว้าวนะเคยพูดไหม
ไม่
ว้าวไม่รู้อ่ะ
รู้จำไม่ได้
เพื่อนกูคนอื่นบอกว่ากูชอบพูดคำนี้มากเลยทั้งที่กูไม่รู้ว่ากูพูดตอนไหน
พูดหนึ่งพูดตอนกวนตีนคนอื่น
แวว
มึงพูดว่าว้าวตลกจังเลยครับอย่างเงี้ยแหละมึงพูดอะ
ว้าวตลกจังเลยครับตลกมากเลยฮ่าฮ่าฮ่า
เออนั่นแหละ
นนนนนนน
โดนสแกนนะ ยิงมันดีนั่นแหละ
กินล็อกกินล็อก ยิงแล้วยิงแล้วมันยิงสามนัดตายช็อตกันน่ะ
จะยิงหัวมึงอยู่แล้วมันจะอุ้ย
อะไรหรออะไรหรออะไรหรอ
กล้าใครยิง ไม่มีคน
นี่กูเดินทำเหี้ยอะไรกูเดินวนไปวนมา
เดินเพื่อขยับไงก็มูฟอะ
เฮ้ย พี่เหลี่ยมชอบโมกอะ
หัวใครวะ หัวลูกปั้นกูเล็งตั้งนาน
หัวลูกปั้น
ใครยิงอะไรอะ
ที่เดิม
ใครมายิงอะไรโคตรรัวเลย ปาระเบิดเข้ามาด้วย
ไม่กูปา
ดีนะมีเยเกอร์ เอาเองปาแล้วมันมีเสียงเยเกอร์ได้ไงเอ้ยตรงไหนด้านล่างห้องซีคิด เดี๋ยวขึ้นมาแล้วโนแมส
ห้องซีคิดมันเข้ามาทางห้องซีคิดเหรอนนท์
เอ้ย
ยาสุดยอดไปเลย
One friendly operator remaining.
เนี่ยเวนเนต้าได้ยินนะเห็นไหมมิว
อุ๊ยชนะว่ะ
ห้องซีคิดมันรู้
เหมือนละ
ก็นี่ไงเขาอ่ะชื่อเวนเนต้า ดู skill play โอ้โหโอ้โห
ปัง โอ้โห
โอ้โห
อ๋อเป็นการรัวเหรอมึงจะบอกปังนะเสียงอะไร
นี่ มัน skill up แต่โชคล้วนเลยเลยว่ะ up โชค99อ่ะบอกเลย นี่มันมาดูนะ
เขายิงอะไรอ่ะ
นี่มัน up โชค99ที่เหลือแม่ง1อ่ะ1 1 1 1 1 1 1 9 9เดี๋ยวดู คนอัพโชคเออ
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
โชคก็สู้ความแม่น99ไว้ได้หรอก
โชคก็ซื้อสู้พลพกไม่ได้
มันไม่เห็นจะดูเลย
อุ้ยแพ้ว่ะไอ้เหี้ยเอาเรื่อง
มันไม่ดูอ่ะมัน
อย่าไลฟ์เลยนนท์ เผื่อพี่เหลี่ยมพูดอะไรที่ไม่น่าแบบจะให้คนอื่นรู้
ไม่ไรก็ไม่ไรเนี่ยมัน
เช่นแบบอยู่ดี
ไปดิสช่องอื่นแล้วเนี่ยมันไม่ดูกู